พี่น้องนะฮะมื้อนี้ก็ คิดอยาก ก้อย เสือ <laughs> หยาบๆเลยครับผม หยาบๆพี่น้อง นี่แหละของแท้ มีน้ำมันครับผม มีน้ำมันมีน้ำมันคิดอยากนะ กินง่ายๆเอาเจาะกินแซ่บๆ ใส่เอาเจาะนะพี่น้องเอ้ย แต่มันก็สิหยาบจักหน่อยเด้อ <laughs> ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า หยาบแต่ว่าหักแซบนะ หยาบแต่ว่าหักแซบ ส่วนของตรงนี้เป็นส่วนที่มันเหนียวที่สุดแล้วพี่น้องนะฮะ เขาเอิ้นว่าส่วนเสือฮ้องไห้ เอา เฮ็ดพอเจาะเฮ็ดหลายมันบ่แซ่บนะอย่าไปเฮ็ดหลาย มา คนเลยก็แล้วกัน บ่ต้องเอียงมากมายดอกมา มาพี่น้องมา เพีย <laughs> ต้มมาแล้ว เอา เพียต้มมาแล้วแตกเบิด เพียก็เลยเอาบ่ต้องเอียงมากมายดอก เอาไว้นี้ ปรุงเลยก็แล้วกัน น้ำปลา เอาพริก เอา แป้งนัว <laughs> แล้วแต่ผู้มักนะ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อย ข้าวคั่ว เอา ใส่ลงไป แนวขม ใส่แนวขมลงไป เอาอย่าใส่หลายๆมันสิขมคักโพด เอาคนไปเลยพี่น้อง หอม โอ้ หอมเป็นตาแซ่บ เอา เฮ็ดกินง่ายๆ ทุ่งไร่ทุ่งนา แดดก็แดดฮ้อนๆ นี่แหละพี่น้อง ก้อยเสือ ชิมก่อน เป็นจั่งใด เข้าท่าบ่ ขาดเค็มหน่อยนึง โอ้ เรียบร้อยพี่น้อง ไป กินข้าวนำกันครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ก้อยเสือ หน้าตาก็บ่ค่อยอันสวยงามปานใดดอกนะฮะ มันเป็นเสือ มันเป็นติดมันนะแม่พี่น้อง มันเป็นเนื้อติดมัน ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาให้มันนะ มามึงงัวมึงกวยครับผมพุ่นปล่อยยวนห่มพุ่นเดินพุ่น <laughs> หญ้าบ่มีมันกินดอก ช่วงนี้ก็ ให้มันเอาตัวรอดไปก่อน <laughs> หาเล็มหญ้าแล้วมื้อนี้ หญ้าแน่เฟียงแน่พี่น้องเอ้ย ก็เพิ่น เนื้อเสือนะพี่น้องนี่ พี่น้องมึง เนี่ยช่วงนี้เขาเอื้อนบักพร้าว นะฮะ เป็นมันบักพร้าวช่วงนี้มันจะแซ่บนะครับมันจะบ่เหนียวนะมันจะเหนียวน้ำเนื้อเนี่ย นะฮะเนื้อพวกนี้เหนียวคักอีหลีครับผม โอ้ <coughs> เอาไปย่าง ทีเด็ดเลยนะ เวลาเขาเคี่ยวเข้าไปนะฮะ มันแบบจะแตกแบบ บ่ขาด โอ้ ตัว อันนี้พออยู่ เดี๋ยวไปครัวพี่น้อง น้ำบ่ขาด โอ้ โอ้ พี่น้องนึกสภาพนะฮะ อย่างในรถยนต์นะครับอย่างในรถยนต์ล่ะ ยำเข้าไปเนี่ยโอ้เด้งดึงเด้งดึงอยู่ไหม บ่ขาด ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปครัวกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวไปครัวเดี๋ยวห่อไว้ โอ้ บ่คิดว่ามันสิเหนียวขนาดนี้ เนอะ ที่จริงนะ เวลามาซอยจุนะครับ มันสิแซ่บกว่านี้เลยพี่น้องนะครับ หรือคือผมอยากก้อยนะ ผมอยากขึ้นอยากก้อยนะ ก็เลยบ้า ก้อยเนื้อเสือฮ้องไห้มึงก็นะ มันสิเป็นจังไหนนะ ผมบ่เคยก้อยแค่นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เนื้อเสือฮ้องไห้ถือว่าครั้งแรกที่ผมจัดนะฮะ ถือว่าไปจุดีกว่านะครับ ไปจุไปย่างดีกว่าพี่น้องนะครับ ก้อยมันหยาบ หยาบแฮงอีหลีครับผม ยำบ่ขาดนะครับ ได้แบบเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ อื่นเลือดๆ แต่ว่านี่ผมอื่นบ่ไหวนะครับ เพราะว่าอื่นแล้วมันอันมาติดอยู่หม่องคอผมเนี่ย <laughs> เอาพี่น้องอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปมึงงัวมึงควายนะผม มันฮ้อนแล้ว โมเมนต์อันสิได้ปาดอีกขาหนึ่งซะบ่ <laughs> พบกันมื้อหน้านะครับ ว่าพี่จ่าพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆ แบบนี้นะครับ อยู่กลางทุ่งไร่นาก็แบบขอบคุณหลายๆ ครับผมนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนแหละที่ติดตามกันที่สนับสนุนกันนะฮะ ขอบคุณหลายๆ บ่ต้องอย่างมากมายสำหรับคลิปนี้ ขอตัวจากลาพี่น้องพี่นี้ครับผม สวัสดีครับ